ครับสวัสดีครับนะครับเมื่อนี้ก็ เป็นวันที่ห้านะครับสิงหาคมเมื่อสักครู่นี้เองนะครับช่วงนี้ครับเวลาประมาณสองทุ่มครึ่งนะครับ ได้ยินเสียงหมาเห่านะครับ หมาเห่าสนั่นหวั่นไหวเลยก็เลยลงไปเบิ่งนะครับ เพราะว่าเอาไฟส่องเบิ่งเป็นดำๆคล้ายๆเต่านะครับก็เลยลงไปเบิ่งหมาเห่านะครับ ก็เลยสิลงไปเบิ่งว่ามันแม่นอีหยังนะครับ หมาเห่าคักนะครับ
เสียงหมาเห่า
เดี๋ยวเราไปเบิ่งนำกันว่าแม่นหยังครับ
เห่าอิหยัง เอาไฟส่องมาเป็นดำๆคล้ายๆเต่า โอ้ยเต่าอีหลีครับ เต่าอีหลีครับมันขึ้นมา มันขึ้นมาจากน้ำอีกแล้ว นะครับ เต่าตัวเก่าล่ะครับเพราะว่า ตัวที่เอาเลขนะครับ เต่าตัวที่เอาเลขนะ เมื่อนี้ขึ้นมาอีกแล้ว มายามกลางคืนมาเห่า นะครับยังเปียกๆอยู่เลย ยังเปียกๆอยู่ นะครับ มาเห่าเบิ่นบ้านมันเห่าอีหยัง มันเห่าเต่า นะครับ เต่าขึ้นมาอีกแล้ว มันขึ้นมาจังไดวะ มาให้เลขอีกบ่ สิมาให้ใหม่บ่งวดนี่ คือขึ้นมากลางคืนจังซี่ มืดเด้นี่หมาก็เห่าบาด นี่นะหมา น้ำซิ่ง เฮลิน เบิ่งเลขก่อน เบิ่งเลขก็สิเบิ่งเลขตัวใดแล้วมันเปียกเนาะคนน่ะ มันจะเห็นบ่ล่ะ หึ จะเห็นบ่ เอาไปเบิ่งอยู่แก่งๆไฟแก่งๆไป ไปเบิ่งอยู่ไฟแก่งๆเนาะ เอาบัดนี้ มาไฟแก่งๆแล้วบัดนี้ มาให้เลขอีกบ่ หึ นี่มันตาบ่ดีบ่ ตาบ่ดีเลยบ่ถูกเด้มันกลางคืนเนาะมันเบิ่งยากเด้ มันบ่คือกลางเว้นเนาะ กลางคืนบ่เห็นหยังแล้ว มันมืด ถ้ามันเหลี่ยมไฟ ครับ มันบ่เห็นเด้ บ่เห็นบ่เห็นหยังเลย คันบ่เอาแป้งมาทา ทาอยู่บ่หึ มันบ่เห็นตัวเลขแล้ว คันบ่ทาแป้งเนาะ เดี๋ยวเอาแป้งมาทาลองเบิ่งเนาะ เอาแป้งมาทาลองเบิ่ง เอาอย่าเฮา เอาทาแป้งลองเบิ่งเนาะบัดเนาะ สงสัยสิมา แก้ตัวบ่ฮะ ปูเตา นะครับพญาเต่า ทาแป้งอีกจักรอบหนึ่ง สงสัยสิมาแก้ตัวมั้งบ่ถึก งวดก่อนนั่น อืม งวดก่อนพูนเพิ่นก็ให้ถึกอยู่มางวดก่อนพูน เอามางวดว่าหันบ่ถึกงวดนี้มาแก้ตัว อืม อืม จะเป็นตัวใดบาดงวดนี้ โอ้ยกลางคืนเนาะมันก็ บ่ค่อยเห็นปานใดแล้ว เด้อพญาเต่าเอ้ย อยู่ในหนองน้ำกะ เห็นลูกหลานบ่ถือเลขถือเบอร์ขึ้นมาแก้ตัวบ่ หืม เอาวันนี้คันที่แม่นอีดีกะ ให้เห็นมึงดู ถ้าแบบเปียกๆนี่ละ เด้อพี่น้องเอ้ย ผู้ใดเห็นตัวใดก็ว่าไปเด้อบัดเด้อ พญาเต่ามาให้แก้ตัวแล้วงวดนี้ ให้แก้ตัวแล้ว เอา ตัวใดบัด ผู้ใดเห็นตัวใดก็ว่าไปเด้อบัดเด้อ น้องเอ้ย มันเปียกเนาะ เปียก เปียกน้ำขึ้นมาจากน้ำใหม่ๆเลย ไต่ขึ้นมาเลย บ้านสิไปใช้บ้านนี่ท่านให้เลขอยู่ ท่านให้อยู่สิไปแล้ว ท่านได้อยู่เด้นี่ อย่าเฮา อย่าเฮาอย่าเฮานี่นี่นี่ นี่สูนี่ จะได้เนาะ จะได้เนาะโอ้ย เด้อบังเด้อ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวท่านได้ได้อยู่ไปแล้ว เดี๋ยวให้หาเบิ่ง ผู้ใดเห็นตัวใดก็ว่าไปเด้อบัดเด้อ มันแม่นเด้อบัดเด้อรอบนี้เด้อมันแม่นเด้อ มันแม่นเด้อรอบนี้เด้อ ก็บ่เห็น บ่เห็นตัวเลขเลย ไม่เห็นตัวเลขเลย นะครับ ไม่เห็นตัวเลขเลย ก็สิเห็นก็สิเห็น คันว่าสิเห็นก็สิเห็นล่างๆ ล่างๆ สิเห็นก็สิเห็นล่างๆอันนี้มันหยังวะนี่ ก็เลขแปดแท้ หึ ก็เลขแปดแท้ตัวนี้ไหม หึ แปดบ่ แปดเท่าแล้วจะเลขจังสิ แปด นะครับ เห็นเลขแปดเด้อหวาน มองนี่เป็นยังไงนี่ รูปไม่กันนะ กันสิออกอีหลี สิให้อีหลีก็ได้ ท่าไม่กันนะ เดี๋ยวท่าไม่ เด้อจะเฝ้าไปเด้อ สิให้อีหลี นะครับ ท่านผู้ชมเห็นเป็นตัวใดเนาะเนาะ เห็นเป็นตัวใด ก็มีตัวเลข จะเห็นแต่เลขแปดแล้วนี่ นี่ว่ามันแปดนะครับเลยนี่ เอา นี่เป็นเลขแปดแล้วท่าน แปดเอา เอาแล้ว ได้แล้วได้แล้วบานนี้ แปด นี่แปด หืมรูปอีกพวกรูปตัวนี้ รูปไปรูปมาเป็นเลขสองบาน ที่เป็นสัตว์ เบื้องไกลๆนี่เป็นเลขสอง แปดสองบ่ แปดสองเหรอพี่น้อง สองคักบาน นี่เบิ่งจังสิ แปดสอง เห็นแปดสองละ เอาแปดสองสองแปดบ่ พี่น้องเอ้ย วัดโตเตาเลย มีเลขนี่สองกับกันนี่นี่ อันนี้สองนี่ อันนี้แปด แปด สอง แปดสอง วัดเท่านั้น สุดแล้ว หมู่เงินกับว่ามีตัวเลขเด้ เอา ขันว่าให้แล้วไปบังดู ไปบังดูขันว่าให้แล้วไปบังดู เอา บ่ท่านไปบ่บ่ท่านได้บ่ท่านให้ติ มันแม่นติ ขันว่าให้แล้วไปบังดู ไปเบิ่งดูคันว่าให้แล้ว ลงน้ำก็ออกเบิดดอกแปลง ก็อยู่ใกล้ๆหนองเนาะ เบิ่งทางนี้มึงดูบัด ทางนี้เป็นตัวใดทางนี้ ทางนี้เป็นตัวใด มันแนมบังคืนเนาะ ไม่ยังนี่ หนึ่งบ่ดิ ดำๆอยู่นี่หนึ่ง เอาได้หอดสามตัวบัดนี้ หนึ่งสองแปดเอา พี่น้องเอ้ยนั่นหนึ่ง สองไปสองมาเห็นหนึ่งบาทนี่ ได้หนึ่งแล้วบาทนี่หนึ่งชัดๆเลยบาทนี่ เอา ได้หนึ่งชัดๆแล้ว ชัดก็โมเลยหนึ่งนี่ นั่น นั่นหนึ่งคักปั่นยังพุ่น มาทางนี้เห็นหนึ่งบาท ยังอีกบาท นี่ตัวใดอีก พอมีแล้ว หมดแล้ว นี่แหละเห็นหนึ่งนี่แหละ นี่หนึ่งดำๆนี่ นี่ หนึ่ง อืมบางทางนี้ นี่มันนี่เป็นเลขแปดนี่ อืม นี่แปด นี่สอง นี่สอง นี่แปด เบื้องที่แรกเป็นเลขแปดเด้ นี่ตัวนี้เป็นเลขแปด เนาะเอาเบื้องที่แรก เป็นเลขแปด สอง แปดแล้วก็หนึ่งนี่สามตัวเลยบาดนี้ เอาไหล กันว่าให้แล้วก็ไปบาดนี้ ไปลงหนอง กลางคืนมันมืดเนาะครับ ไปลงน้ำไปซะ ลงน้ำไปซะ เอาลงน้ำไปแล้ว อืมไป เดี๋ยวแป้งก็ออกดอก ครับลงน้ำไปแล้วมันมืดเนาะ น้องน้ำมันก็เลี้ยวไปเห็นเด้ ไปสาวอีกกับเบิดทาน ครับ ลงน้ำไปแล้ว หมดปูดเลย โอเคครับเพิ่นมาให้โศกแล้ว